รื่องยายน้อยก็ติดตามกันต่อไปนะคะ
แล้ว เดี๋ยวก็จะไปนั่งแช่งพูดจาไม่เพราะอะไรคนนี้บ้าบออะไรอย่างงี้
<laughs>
พูดอย่างนี้เนี่ยแต่พูดจริงหมด
อันนี้ตัดไม่ได้ อันนี้ตัดไฮไลท์ไม่ได้ตัดไฮไลท์ไม่ได้นี่
ไม่ชอบ ไม่ ชอบมันดัดจริตพูดเสียงอ่อนเสียงหวานไม่เป็น
นี่ นี่อันนี้ตัดไฮไลท์ไม่ได้
ไม่เอาไม่ชอบ
กดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราจะตัดไฮไลท์นะ เราจะกดตรงนี้ไง นี่
โอ้ยมันผ่านโลกมานานแล้ว
เขาจะกดตรงนี้นะ
พูดอย่างเดียว เป็นสารพัดแหละ
เขาจะกดตรงนี้เนี่ย
ปั่นวัวปั่นควายปั่นช้างปั่นม้าปั่นตุ๊ก
ถ้าตัดไฮไลท์กดสี่เหลี่ยมนี้นะนี่กดไม่ได้เพราะว่ามือถือมันไม่ดี
ตาเป็นหมด
มือถือมันค้างนี่
ไม่ต้องสอนไม่มีก็สอน
นี่กดไม่ได้ค่ะ กดไม่ได้นะ ถ้าจะตัดนี่กดไม่ได้ อุตส่าห์จะตัดนิดเดียวให้ชม ถ้าอย่างนั้นต้องชมคลิปยาวกันนะคะ นี่จะตัดอย่างนี้
แน่เองไปลงไปดูหุ่นที่นั่นที่ฉันปั่นน่ะ
ตัดนี้
ฉันไปเรียนที่ไหนนะฉันทำอะไรฉันไม่เคยทำเลย
อ่ะ พาไปดูหุ่นเนี่ย
นั่นน่ะ
บอกให้พาไปดูหุ่นนี่ไงนี่
ฉันไปปั้น เองฉันจะทำเลย
ปั้นเองหมดเลย ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเลยนี่ นี่ปั้นเองเนี่ยยายน้อย ยายน้อยหญิงชราคนเก่งเนี่ย เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมด กรอบลงกรอบรูปอะไรต่ออะไร
หมด
กรอบรูปอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจิ๊บจ้อยมากสำหรับที่จะสร้างตึก2ชั้นคนเดียวเนี่ย ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะ ขนหินขนทรายขนปูนขน อะไรเหล็กเหลิกกระบงกระเบื้องเนี่ยมาปูเองหมดเลยคนเดียวนะ โอ้โหกว่าจะเสร็จนี่ข้างบนทำเป็นดาดฟ้านะต่อตั้งนั่งร้านเอาตาเอาหล่อแบบเอาเนาะเพราะว่าเทปูน เพราะว่าคนเดียวก็คงจะทำหลังคาไม่ได้เนาะ นี่เก่งมากเห็นไหมคะ
บางคนก็เถียงว่าจำไม่ได้
เห็นไหมคะ
บางคนเห็นว่าได้กูนั่งดูเลยเนี่ย
นี่ถ่ายช่องใหม่ นี่ อันนี้ช่องเก่าดูช่องใหม่
บางคนบอกจำไม่ได้ ได้
<laughs> มีคนมาดู
คนเห็นมันก็บอกจำได้
ไม่มีคนมาดู เพราะว่าเขาไม่ค่อยส่งแล้วเนาะเพราะว่ามันนานแล้วไง มันนานแล้ว แล้วก็เราไม่ได้ถ่ายให้ผู้ชม อันนี้หายไปแล้ว
คนก็บอกถามมึงจะจำไม่ฟัง
นี่หายไปแล้วเนี่ย หายไปแล้วไม่รู้ยังถ่ายอยู่เปล่าเนาะ เนี่ยดูช่องใหม่ไอ้มือถืออันเก่าอ่ะที่มันเสียเสียดับดับอ่ะ
ใครจะว่าอะไรไม่สน
ดูที่ไม่รู้ถ่ายอยู่เปล่า แต่ว่ามีคนดูอยู่นะ 16 คน
อยากว่าว่าไปว่าดีว่าดีไม่ว่า
แต่หน้าจอมืดตื้อๆเลยเห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนาะ
ปล่อยแม่
เนี่ยเห็นไหม
คงจบหมดอะ
คนก็ต้องเดาเอาเนาะ คนถ่ายนี่ก็ต้องเอาเดาเอาไง เนี่ยมาถ่ายยายน้อย วันนี้มาถ่ายยายน้อยหญิงชราคนเก่งนะ นี่เก่งมากเนี่ย
ถ่ายไปแน่
เนี่ย
โอ้ถ่าย
แล้วเล่าเรื่องเก่าๆคนเขาก็อยากฟังคนแก่
โอ้ยเราเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงยังไม่จบ
ยังไม่จบเลย
มันจำได้แต่เล็ก
ขนาดเล่าอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวโซดาไม่เกี่ยวกับแก้มนะ เล่าอย่างเดียวเลยอ่ะ
กินเหล้าอย่างเดียว
เล่าเพียวๆเลยอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับโซดาอะไรเป็นชั่วโมงยังไม่จบ
ไม่จบจริงนะจำได้ในตั้งแต่4 ขวบยังไงที่พูดยังจำได้อ่ะ เอาอะไรปัญญา สมองกลับว่ะ
หมอกลับเปล่า
เนี่ย ก็มันจำได้นะมองเห็นภาพในที่พูดเนี่ยที่ผ่านมา
เออ นั่นแหละ แต่ปัจจุบันจำไม่ได้ เอาเถิบไปตรงนู้นหน่อยยายน้อยจะตั้งมือถือเนี่ย เออ
แล้วทำอะไรยิกๆอยู่ตรงนี้
แต่ของฉันเนี่ยยายน้อย
ไม่ได้แล้ว
ของฉันเนี่ยไม่ได้แล้ว ปัจจุบันแป๊บเดียวก็ลืม ขนาดไปไหนก็ลืมตังทอนมั่งอะไรมั่ง
เดี๋ยวนี้วางอะไรลืม เป็นแค่นี้
นี่เครื่องนี้ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่คือ
วางแล้วลืม
ของยายน้อยเนี่ยให้มาเนี่ยขอแก เพราะว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้เจอมานานแล้วไง เพราะว่าเมื่อเป็นเด็กๆเราจะใช้แบบนี้นะ ใครเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันก็จะรู้เคยใช้เนาะ เวลานั้นมันเคยบาดปากเราด้วยนะ เนี่ย มันเคยบาดปากเราด้วย เพราะว่าเป็นเด็กๆมันจะคมนะ เนี่ยเดี๋ยวดูที่มุมมันเนี่ย แต่อันนี้รู้สึกยังดี หาไม่ได้อีกแล้ว นี่แถมมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย นี่มีรูมีรูด้วยนะ เห็นอย่างเงี้ย มีรูให้ไว้เผื่อแฝนด้วยนะ โอ้โห ละเอียดมากเลยนะเขาช่างคิดนะคนโบราณ แต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีแล้วเนี่ย หาไม่ได้อีกแล้วแหละเนาะ
ไม่รู้
เขาคงไม่ได้ทำแล้วเนี่ย
มันก็
เนี่ยเขาคงไม่ได้ทำแล้ว นี่
เข้า80เยอะแล้ว
เนี่ยวันนี้มาเยี่ยมยายน้อย เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว เพราะว่ามือถือมันเสียไง มือถืออันเนี้ย แต่อันนี้ตั้งเครื่องใหม่ เห็นไหมคะเนี่ยเมื่อกี้ให้ชมแล้ว แต่อันนี้ตัดไฮไลท์ไม่ได้
เองจะไปทำประวัติศาสตร์อะไรก็ไป
นี่ เดี๋ยวจะดูนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะ
มีที่แขวนที่ขวนเจ็ดอันนี้
เดี๋ยวดูนะคะ นี่อันนี้